สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดังเพจกูอีแฉ เด็กกูจัดให้ วี สอง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจ โดยมีใจความว่า วายวาย ไอ้พวย มึงไปฉีดเบ้าหน้ามาเหรอวันนี้ มีเสียงกระซิบมาว่า มึงไปโมหน้ามา ไปฉีดรอยเหี่ยวย่น บนเบ้าหน้า รอยตีน กูอีแฉ บนใบหน้ามึงฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็หลอกควายควายว่า หล่อเพราะครีมกระปุกเดียวจบ ใช่มะไอ้พวย ไอ้ห่านี่ แม่งตอแหลนะ ถึงว่า น้ำจะท่วมบ้าน มึงและพญานาคล่ะ คงจะทนดูความเหี้ย และความจัญไร ของพวกมึงไม่ได้เลย จะให้ แม่งจมธรณีไปซะเลย สาธุ ขอให้น้ำท่วมแค่บ้านไอ้พวย ไอ้นิม ไอ้แต่แต่ อีตาย นอกนั้นรอดฮ่าฮ่าฮ่า กูจะนั่งแหกขาขำพวกมึง เออเออ มึงอย่าโมเบ้าหน้าเยอะจัดนะ เด็กเข้าคุก มึงจะโดนพวกในนั้นเย็ดตูด จับทำเมีย กูเตือนและหวังดีนะ ไอสัตว์ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่รอดหูรอดตาและเสียงกระซิบ มาถึงกู ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า กลัวครีมขายไม่ดีมั้ง อัพเบ้าหน้ามาเชียว อุบาท ตากูมาก อีดอก หล่อมัดใจ ฮ่าฮ่าฮ่า ยี่ห้อหล่อยี่ห้อเนรคุณแถมหนองใน อ้วกจะแตก หน้าผากแดงเชียวนะไอสัตว์ คงจะล่อหลายเข็มจัด ไอเฮียเอ๋ยฟันก็หลอหน้าผากก็ยน ยาวเป็นทางโคตรแก่เลยว่ะ ทำไมมึงถึงแก่เร็วในพริบตาฮึ ไอ้หลอ เพจดังได้ตอบกลับข้อความนี้ว่าแถมเฮี้ยอีกด้วย คนต่อไปบอกว่า ผีเซนเตอร์ครีมตางูเขียว หน้าเฮี้ยจัง เพจดังได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า ถึงจะโมนาแต่ก็ไม่หล่ออะมึงฮ่าฮ่าฮ่า คนถัดไปบอกว่า นี่โมแล้วฉีดแล้ว แนะนำถลกหนังหน้าให้ตึง ดึง ดึงตวัดไปถึงท้ายทอยเลยได้ผลแน่ๆ เพจดังได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า ภาพเก่ามันนะเพื่อน วันนี้มันไปฉีดเบ้าหน้า มันมาบวมชึงเลยว่ะ คนถัดไปบอกว่า สิ่งที่เหมาะสมที่จะฉีดให้คนเยี่ยงนี้คือฟอร์มาลีนคาแอด เดินตามดากท่าหน่วยต้มฮ่าฮ่าฮ่าพวกรับสภาพ หนังหน้าอุบาทตนเองยังไม่ได้ ต้องไปโมะไปโปะ สมเพศว่า หน้ามีแต่รอยตีนควายสิคะ ฮ่าฮ่าฮ่า และก็มีอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะที่เพจกูอีแฉได้มีการโพสต์ลงในเพจเช่นกันโดยมีใจความว่า ไอ้พวย มึงส่งสมุนมุดเพจมาด่ากูหาพอง สัตว์ หาว่ากูเป็นเมียทนายต้ม แถไปแบบน้ำขุ่นๆหลักฐานก็ไม่มี กระจอกชิบหาย ไอ้สัตว์ ฮ่าฮ่าฮ่า เสลอมาด่ากูควายยังอายแทนมึงเลยนะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เหมือนด่าผ่านเลยด่าฝากอะไร เทือกนี้ กากมาก เพจดังได้ตอบกลับข้อความนี้ว่าหลักฐานก็ไม่มีมาด่าแบบขอไปทีนะ ฮ่าฮ่าฮ่า คนถัดไปบอกว่ามึงอย่ายอมนะ เมียตามไม่ใช่แบบนี้ รู้จักฮ่าฮ่าฮ่า เพจดังได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า กูอีแฉ ว่างจัดหนัก เมียทนายเขาไม่ได้ว่างอย่างกู คนถัดไปบอกว่า มันว่างนะแต่มันไม่ได้ทำ ถ้าอีแฉเป็นเมียทนายต้ม คิดดูนะเขาจะมาอยู่ฝั่งตรงข้ามผัวไหม ผัวเมียมันต้องอยู่ฝั่งเดียวกันเปล่าวะ ไม่งั้น ผัวเตะเช้าเตะเย็นแน่ ตัวไอ้ผวยมันเองแหละปลอมตัวมา กูเดานะ ไปตามตบมันถึงที่เลยนะมึง กูอยากเอาส้นตีนลูบหน้ามันจังเลยอ่ะ นี่มันด่าทนายทางอ้อม ไปอีก ฮ่าฮ่าฮ่า เขาไม่ช่วยพ่อพอลลี่ก็เพราะงี่เง่านี่แหละ มีขี้ข้า ปากเป็น สมน้ำหน้า เพจดังได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า เดจะลงเพลงเดียวดาย มีแต่ควายควาย ให้ไอ้ผวยฟังล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า จัดแม่มันเลยค่ะ คนชั่ว อย่าให้มัน เดิน ลอยหน้าลอยตาเลยค่ะ ถ้าบอกว่าเป็นเมียคุณอาจ ยังน่าเชื่อกว่าเมียท่าหน่วยเนาะ สมุนปากดีแบบนี้ เดี๋ยวท่าหน่วยก็หนีกันหมด แล้วพวกมึงจะหนาว กูว่าไม่น่าใช่สมุนมันหรอก อาจเป็นตัวมันเองปะวะ กูเดาเอานะ ได้ข่าวว่า ไอ้หัวล้าน ขอเลื่อนศาลอีกแล้ว แต่เขาไม่ให้เลื่อน สุดท้ายไม่มา หัวหมอจนเขาจับทางได้แล้ว เก่งแต่ปากจริงๆ ยังมีพวกควายๆที่คิดว่า มันทำเพื่อสังคมอีกเหรอ เสือกเรื่องไหน ทะเลาะเขาไปทั่ว พอเรื่องถึงศาล ขาสั่น โถโถ ไอ้หลวงโลก จอมตบทรัพย์ ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าว ตกข่าว ถ้าหน่วยไม่ช่วยแล้วเหรอ คิดแบบโง่ๆเลยนะแอด เอฟ ซี ควายควาย อิจฉาที่มึงสวยกว่า เมียไอ้ผวย ฮ่าฮ่าฮ่า โง่จนเกินจะเยียวยา งั้นกูก็เป็นชู้ กับเมียทนาย ต้วม ละมั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องแบบนี้อย่าไปยอมมันนะ